Shawty got that super thing, hotter than the sun in the south of Spain. Got me soon as I walk through the door.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์บอลยูฟ่าเนชั่นลีก บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาปะทะเยอรมนี วันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม การดวลกันในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก 2024 ระหว่างทีมชาติบอสเนียที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติทีมยักษ์ใหญ่จากยุโรปอย่างเยอรมนี นัดนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับบอสเนีย ซึ่งต้องพบกับทีมชาติที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างเยอรมนี เกมนี้มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับทั้งสองทีม โดยบอสเนียต้องการคว้าแต้มเพื่อหวังผลในการเข้ารอบต่อไป ส่วนเยอรมนีต้องการยึดตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม สถิติการพบกันของทั้งสองทีม การพบกันล่าสุดระหว่างบอสเนียกับเยอรมนี เกิดขึ้นในเกมระหว่างกระชับมิตรเมื่อ 14 ปีก่อน ซึ่งเยอรมนีสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 จากประวัติศาสตร์พบกันครั้งนั้น ทำให้ทีมเยือนอย่างเยอรมนีมีความมั่นใจมากขึ้นจะบุกคว้าชัยในครั้งนี้อีกครั้ง บอสเนียกุนซือเซอร์เกย์ บาบาเลสจะไม่มีปัญหาใหญ่ในการจัดทัพ เนื่องจากผู้เล่นที่บาดเจ็บเพียงคนเดียวอย่างรีเฟต ดาโควัส ซึ่งเพิ่งเรียกติดทีมชาติก็ไม่ใช่ตัวหลัก ทำให้บอสเนียสามารถจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนามในระบบ 5-3-2 โดยมี 2 กองหน้า เดมิโรวิช และเอวิน เซโก รับหน้าที่เป็นคู่หูกองหน้าที่จะไล่ล่าสกอร์ ทางฝั่งทีมชาติเยอรมนี ซึ่งคุมทีมโดยยูเลียน นาเกลมัน ต้องเผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ทั้งผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างมาร์ค อันเดร แทร์ สเตเกน แบ็กซ้าย ดาวิด รอม รวมถึง 2 กองหน้าตัวหลักอย่าง ยามาล มูเซียล่า และไค ฮาแวร์ตซ์ แต่ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นในบางตำแหน่ง พวกเขายังคงมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งในระบบ 4-2-3-1 โดยให้เซอร์ดาบี้ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ และคริส พูลิก ช่วยกันสร้างสรรค์เกมรุก ขณะที่เดนิส อุดาฟเป็นหน้าเป้าที่ทำหน้าที่ล่าตาข่าย ฟอร์มล่าสุดของทีมชาติบอสเนียรั้งอันดับที่ 3 ของกลุ่ม โดยผลงานในนัดล่าสุดพวกเขาออกไปเยือนฮังการีและเสมอแบบไร้สกอร์ 0 ประตูต่อ 0 ถือว่าฟอร์มยังไม่ดีนัก เพราะใน 10 เกมล่าสุดพวกเขาแพ้ไปถึง 8 เกม และยังฟอร์มตกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนศึกยูโร และทำให้เกมนี้บอสเนียต้องปรับแผนและเน้นเกมรับ เพื่อไม่ให้เสียประตู และฟอร์มล่าสุดของเยอรมัน ทางด้านเยอรมันนั้น ฟอร์มการเล่นยังคงยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง โดยในนัดล่าสุดพวกเขาออกไปเยือนเนเธอร์แลนด์และเสมอมาได้ ซึ่งเป็นการเสมอในเกมที่พวกเขาเล่นได้ดีอีกครั้ง ด้วยผลงานที่ยังไม่แพ้ใครเลยใน 10 นัดหลังสุด ทำให้เยอรมันยังคงครองอันดับ 1 ของกลุ่มอย่างเหนียวแน่น จากมุมมองของผม BK บอสเนียที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนักในช่วงหลัง น่าจะเน้นเกมรับอย่างแน่นอนในเกมนี้ โดยเฉพาะการเล่นในบ้าน ซึ่งพวกเขาน่าจะพยายามอุดช่องว่างในเกมรับ เพื่อหวังจะใช้เกมโต้กลับหรือบอลยาวเข้าสู่ตัวหลักอย่างเอดิน เซโก เพื่อหวังทำประตูจากจังหวะฉาบฉวย ขณะที่ทีมเยือนเยอรมัน แม้ว่าจะขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายราย แต่พวกเขายังมีทีมที่แข็งแกร่งและคงจะเดินเกมรุกเข้าใส่บอสเนียอย่างเต็มกำลัง การคุมเกมในแดนกลางและการโจมตีลูกสวนกลับที่เฉียบคมเป็นจุดเด่นที่เยอรมันน่าจะนำมาใช้ในการบุกทำประตู